มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดระหว่างกองทัพรัสเซียและยูเครนเพื่อช่วงชิงการควบคุมเมืองคลาสโนอาเมสหรือโปครอฟส์ซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคโดเนสที่อยู่ทางตะวันออกของยูเครน โดยกระทรวงกลาโหมของรัสเซียประกาศว่ากองทัพรัสเซียได้โจมตีฐานที่มั่นของยูเครนในคลาโนสอาเม็กซ์และพื้นที่สำคัญอื่นๆในแคว้นโดเนสโดยภาพจากคลิปวิดีโอเผยให้เห็นการยิงปืนใหญ่อัตราจรแบบจรวดไปยังฐานที่มั่นของยูเครนเพื่อสนับสนุนหน่วยจู่โจมที่กำลังรุกคืบรวมถึงปฏิบัติการซุ่มโจมตีโดรนของยูเครน ด้านเสนาธิการทหารบกของยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้เปิดฉากโจมตีในภูมิภาคโปครอฟส์ถึง สามสิบห้า ครั้งมีการส่งหน่วยจู่โจมเข้าโจมตีแนวป้องกันขณะที่ยูเครนตอบโต้ด้วยการส่งกำลังเสริมและใช้ยุทธวิธีเพื่อค้นหาและทำลายหน่วยจู่โจมของรัสเซีย สำนักข่าวทัสของรัสเซียรายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่าการสู้รบทวีความรุนแรงมากขึ้นบริเวณชานเมืองทางใต้และตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองคลาโนอาเมสขณะที่สำนักข่าวยูเครนยืนยันว่าเมืองโปครอฟส์ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายตัวเองและปฏิเสธข่าวการถูกปิดล้อมจากกองทัพรัสเซีย สำหรับเมืองคาโนอาเมสมีประชากร หกหมื่นหนึ่งพัน คนเป็นศูนย์กลางการทำเหมืองถ่านหินและการขนส่งแม้บทบาทด้านการส่งกำลังบำรุงทหารของเมืองนี้จะลดลงแต่นักวิเคราะห์ก็เตือนนะครับว่าหากเมืองนี้ถูกรัสเซียตีแตกอาจจะเป็นการเปิดทางให้รัสเซียสามารถรุกคืบลึกเข้ามาในดินแดนของยูเครนได้ การปะทะกันครั้งล่าสุดนี้ก็เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียซึ่งการประชุมจะจัดขึ้นที่รัฐ阿拉สกาในวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เพื่อที่จะหาทางเจรจายุติสงครามในยูเครน